สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCBL นะครับ วันนี้ผมจะตั้งชื่อรายการว่า A Dark Side นะครับ อาจจะเป็นมุมมืดของคนไทยใหญ่นะครับ ด้วยวันนี้เป็น EP แรกเราจะตั้งชื่อหัวข้อว่า ไทยใหญ่นั้นไม่ได้นับคนไทยเป็นญาติเลยด้วยซ้ำนะครับ <coughs> คือถ้าตามในประวัติศาสตร์ หรือว่าตามคำบอกเล่าหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างในสมัยเนี่ย มันพยายามบอกว่าคนไทยกับคนไทยใหญ่นั้นเป็นญาติกันโดยสายเลือด หรือว่าโดยประวัติศาสตร์ โดยภาษาที่ใกล้เคียงนะครับ ซึ่งคำโฆษณา ซึ่งคำพูดเหล่านั้นมันเป็นเพียงโฆษณาชวนเชื่อในทางการเมืองในทางธุรกิจเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย คนไทยใหญ่ไม่ได้นับคนไทยเป็นญาติเลยด้วยซ้ำ แต่ไปนับพม่าเป็นญาตินะครับ เดี๋ยวเรื่องราวเป็นยังไง ผมเจ หรือว่าจายปืนหลีจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนที่จะด่าผมต้องรอฟังให้จบ คือทำไมผมถึงพูดว่าไทยใหญ่นั้นไม่ได้นับคนไทยเป็นญาติใช่ไหมครับ ก็คือเราย้อนกลับไปดูครับ เนี่ยครับ ผมได้หนังสือเล่มนี้มาเล่มหนึ่ง มีคนบอกว่าพี่ช่วยแปลให้ผมหน่อย แปลเล่มนี้เป็นไทยให้หน่อย มันเป็นภาษาไทยใหญ่ หนูอ่านไม่ออก หนูก็เป็นคนไทยใหญ่ <coughs> อ่ะ พี่ก็รับ ผมก็รับมา พอรับมาเสร็จมาอ่าน ปรากฏว่ามันภาษาไทยใหญ่มันมีนิดเดียวแล้วผสมคำพม่าเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น โอ้ ผสมคำพม่าเยอะมาก แล้วผมก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ ที่แบบ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงสมัยโบราณแบบเป็นคำที่ผสมพม่าเยอะมาก ซึ่งคนที่เกิดสมัยเรา เราอาจจะฟังไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า คนไทยใหญ่นั้นพยายามเก็บเอาคำของพม่า คำพูดของพม่ามาใส่ในคำพูดของไทยใหญ่ พยายามเก็บเอาภาษาที่แบบใช้ในภาษาพม่ามาใช้ในภาษาไทยใหญ่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นถึงความสัมพันธ์ตรงนี้ว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้ว่าคนไทยใหญ่นั้นพยายามไปสร้างความสัมพันธ์กับพม่านะครับ ซึ่งสมัยเจ้าฟ้านั่นน่ะ ซึ่งสมัยเจ้าฟ้าก็ เจ้าฟ้าเนี่ยพยายามไปสร้างสัมพันธ์กับพม่าเยอะมากๆ นะครับ ถึงขนาดว่าเจ้าฟ้าบางคนเนี่ยตั้งชื่อเป็นพม่าเลยด้วยซ้ำ เจ้าฟ้าบางคนอาจจะพูดภาษาพม่า ไม่ได้พูดภาษาไทยใหญ่เลยด้วยซ้ำ ผมเคยดูบทสัมภาษณ์ของเจ้าหญิงคนหนึ่งนะครับ พระราชินีองค์หนึ่งที่เป็นคนอังกฤษ แล้วมาได้สามีในรัฐฉานนะครับ คนเนี้ยทั้งที่เขาเป็นเมียของเจ้าฟ้าหรือว่ามเหสีของเจ้าฟ้านะครับ แต่พูดภาษาไทยใหญ่ได้น้อยมาก นอกนั้นก็พูดภาษาพม่าหมดเลย ผมก็ตกใจ เอาเฮ้ย อันนี้คุณเป็นเจ้าฟ้าไทยใหญ่นะ คุณเป็นถึงมเหสีของเจ้าฟ้าไทยใหญ่ แต่พูดภาษาไทยใหญ่ได้นิดเดียว นอกนั้นก็ไล่ภาษาพม่ายาวเลย แล้ว
ก็เดลีมาตังหมดก็ ข้าก็คุกสลายไง ส่งเมตตากู้วันกู้วัน ตี้ปี้น้องอันอยู่เมือง အခု အမေရိကန်ကို ရောက်တော့ တရချာပြီး <clears throat> ဒါကြောင့် ဗမာစကား သိပ်ပြောမလွယ်ဘူး။ <laughs> တ 40 နှစ်ကျော်လောက် မပြောတော့ဘူး။
เราจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์นอกนั้นน่ะ คือคนไทยใหญ่อะพยายามไปสร้างสัมพันธ์กับพม่า แล้วก็ในประวัติศาสตร์หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับ คือก่อนหน้าเนี้ยไม่ได้เขียนอะไรเกี่ยวกับไทยเลย ที่ว่าไทยเป็นญาติกันเลย มีแต่ความสัมพันธ์ที่ไปสร้างกับพม่า เพราะฉะนั้น แล้วไทยกับไทยใหญ่ ความเชื่อที่ว่าไทยกับไทยใหญ่เป็นญาติกันน่ะเกิดขึ้นตอนไหน ตอนที่ไทยใหญ่เสียดินแดนให้พม่า ตอนที่ไทยใหญ่อะไปเชื่อพม่ามากๆ แล้วพม่าหลอกจนรู้ว่าไอ้คนเนี้ยไม่ใช่ญาติเรา เราหันไปสร้างความสัมพันธ์กับไทยดีกว่า เอาความเชื่อตรงนี้มาขีดเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ว่า เออ เราไทยเป็นญาติกันนะ เพราะว่าเราไม่มีที่พึ่งแล้วไง เราไม่รู้จะไปไหน เราไปพึ่งพม่า ไปคบกับพม่า พม่าหักหลังเราอะ ทีนี้ก็พยายามแบบ ไม่ว่าจะเป็นทหารตามไทยใหญ่หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างก็พยายามสร้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ พยายามแบบ วันเกิดพระเจ้าอยู่หัวก็พยายามจัด เพราะต้องการที่จะเอาใจคนไทย แล้วต้องการที่จะแสดงให้พม่าเห็นว่า เออ ไทยกับไทยใหญ่เนี่ยเป็นญาติกันนะ ถ้ามึงยุ่งกับกู คนไทยจะช่วยกู ประมาณนั้น ก็คือ อันนี้คือแสดงออกมาในเชิงของการเมืองนะครับ ว่า เออ เราเป็นญาติกันนะ เรามีทูตสัมพันธ์ดีต่อกัน พยายามแสดงออกมาเพื่อที่จะข่มขู่ เขาเรียกว่าการเล่นจิตวิทยากับพม่า แล้วก็การเล่นจิตวิทยากับคนไทยว่า เออ เรานับถือพระองค์เดียวกันนะ ทั้งที่จริงแล้วทั้งประวัติศาสตร์ก่อนที่เราจะถูกหลอกนั้นน่ะ ไทยใหญ่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไทยเลย แทบจะมีไหมประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับไทย มี แต่มันน้อยมาก ส่วนใหญ่จะไปเกี่ยวข้องกับพม่านะครับ เพราะว่าพอหลังจากที่ถูกพม่าหลอกแล้วค่อยเข้ามาหาไทย อันเนี้ยมันเป็นเชิงของการเมือง เชิงของการเมืองนะครับ ซึ่งมันก็ไม่แปลก ต่างประเทศเขาก็ใช้กันแบบนี้ โลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ครับ มันไม่ได้สวยงาม ถ้าเรามีผลประโยชน์กับประเทศใดประเทศหนึ่ง เราก็ เขาเรียกว่าอะไรดี เราก็สร้างความสัมพันธ์กัน ถ้าไม่มีประโยชน์กับประเทศนั้น เราก็ไม่มีความสัมพันธ์ต่อกัน อันนี้คือเขาเรียกว่าเชิงการทูต มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ นี่แหละครับ โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราขีดเขียนอย่างที่เราคิดไว้หรอกครับ ทั่วโลกเขาก็เป็นกันแบบนี้ เขาเรียกว่าไม่มีมิตรแท้แล้วก็ศัตรูถาวรนะครับ แล้วเราย้อนกลับมาดูสาวเชียงตุงที่เขา ผมก็ไม่ได้กล่าวหานะ แต่คือสาวเชียงตุงที่เขาพยายามแบบชมประเทศไทย ทั้งที่จริงแล้วเขาอาจจะไม่ชมก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้ชื่นชอบประเทศไทยก็ได้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟัง พยายามชม พยายามดี เพราะเขารู้ว่าถ้าชมแล้วคนไทยจะชอบดูไง ถ้าเอาสาวสวยออกมาออกช่องแล้วคนจะชอบดูไง มีนะคนเชียงตุงที่ทำช่องออกมาแบบมีสาระบางคนแต่ไม่สวยนะ คนติดตามไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าการตลาด การตลาดนี่คือถ้าออกมาชมคนไทย คนไทยก็จะดู พอดูแล้วประโยชน์เข้าที่ใครก็เข้าที่เจ้าของช่องก็ได้เงิน อันนี้ถ้าถามว่าเขาผิดไหม เขาไม่ได้ผิด มันคือการตลาดทั่วโลก ถ้าเราจะไปตีตลาดตรงไหน เราก็ต้องไปสร้างสัมพันธ์กับคนในชุมชนนั้น เช่นบริษัทใหญ่ๆ ในเมือง ในต่างประเทศจะเข้ามาตีตลาดไทยก็ต้องพยายามสร้างความดี สร้างความให้ชุมชนหรือว่าประเทศนั้นชอบก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือก่อนหน้าเนี้ยไทยใหญ่ไม่ได้คบหาสมาคมกับไทยเลย ถึงแม้จะคบหาก็น้อยมาก แต่จะไปคบหากับพม่า แล้วก็หลังจากที่เสียดินแดนโดนพม่าหลอกแล้วค่อยเข้าหาไทย ค่อยเปลี่ยนประวัติศาสตร์ใหม่ ค่อยเปลี่ยนตำราใหม่ ค่อยเปลี่ยนคำพูดที่อันไหนที่มันติดพม่าก็เอาใส่ไทยเข้าไป จบง่ายๆ แต่นี่คือประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ข้างหน้าอนาคต อดีตอะเรากลับไปแก้ไขไม่ได้หรอก ข้างหน้าจะเป็นยังไง คนไทยก็มีส่วน คนไทยใหญ่ก็มีส่วน เรามาช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ดีกว่า เรามาช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ที่สวยงามดีกว่า ถึงแม้ว่าตามความเป็นจริงแล้วเราอาจจะไม่ใช่ญาติกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คำพูดของเรามันใกล้เคียงกันจริงๆ เนาะ อันนี้ก็แบบนั้นแหละครับ ตอนนี้ก็ ถ้าถามว่าที่ผ่านมาไทยไปมีบทบาทกับในรัฐฉานไหม มันก็ไม่ได้มีบทบาท แต่พม่ามีบทบาทเยอะกว่า เพราะฉะนั้นถ้าไทยแสดงความช่วยเหลือว่าเราช่วยเหลือเท่านั้นเท่านี้ ไทยพม่า ไทยใหญ่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยก็ได้ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นคนไทยทุกคน พวกคุณคือคนสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในอนาคตนะครับ ครับผม ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของผมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไง รอติดตามชมได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ